สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักศึกษานะคะ วันนี้ก็จะเป็นการบรรยายในหน่วยที่สี่นะคะสถิติพื้นฐาน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุดวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์พื้นฐานเพื่อการเกษตรนะคะ ในส่วนของสถิติพื้นฐานนะคะก็จะมีหัวข้อหลักๆอยู่สองหัวข้อนะคะที่ที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจนะคะหัวข้อแรกก็คือเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสถิตินะคะส่วนหัวข้อที่สองก็คือสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูรายละเอียดเนี่ยนะคะในแต่ละหัวข้อกันเลยนะคะ ส่วนแรกที่เป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสถิตินะคะก่อนอื่นเนี่ย นักศึกษาจะต้องรู้จักความหมายของคำว่าข้อมูลก่อนนะคะ ข้อมูลคืออะไรข้อมูลก็คือข้อเท็จจริงนะคะหรือรายละเอียดที่เกี่ยวกับลักษณะต่างๆที่เราสนใจศึกษานะคะซึ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนะคะอยู่แล้วเราจะต้องมีการรับรู้ข่าวสารหรือว่าข้อมูลต่างๆอยู่แล้วทีนี้ในเชิงสถิติเนี่ยนะคะข้อมูลเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะจำแนกประเภทได้ตามนี้นะคะลักษณะแรกก็คือถ้าเราจำแนกข้อมูลตามลักษณะของข้อมูลเนี่ยจะจำแนกได้เป็นสองประเภทนะคะก็คือข้อมูลเชิงปริมาณแล้วก็ข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยเป็นข้อมูลที่เราสามารถที่จะวัดค่านะคะออกมาได้เป็นตัวเลขและตัวเลขนั้นเนี่ยสามารถที่จะเปรียบเทียบความมากน้อยได้นะคะส่วนข้อมูลเชิงคุณภาพคือข้อมูลที่ ไม่ได้วัดออกมาเป็นตัวเลขนะคะอาจจะอาจจะวัดออกมาเป็นเชิงคุณภาพอย่างเช่นเพศนะคะเพศชายเพศหญิงระดับการศึกษานะคะปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะหรืออาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขก็ได้แต่ว่าตัวเลขนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะนำมาเปรียบเทียบความมากน้อยได้นะคะอย่างเช่นพวกบ้านเลขที่นะคะหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์อะไรแบบนี้นะคะถึงแม้จะมีลักษณะเป็นตัวเลขแต่เราถือเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะต่อไปถ้าเราจำแนกข้อมูลตามลักษณะแหล่งกำเนิดนะคะแหล่งกำเนิดของข้อมูลเนี่ย ข้อมูลจะถูกจำแนกเป็นสองประเภทก็คือข้อมูลปฐมภูมิกับข้อมูลทุติยภูมินะคะข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลที่เราได้มาจากการไปเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเองโดยตรงนะคะเราต้องการข้อมูลไหนเนี่ยเราไปเก็บจากแหล่งนั้นมาโดยตรงนะคะส่วนข้อมูลทุติยภูมิเนี่ยนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่มีคนอื่นหรือว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยเขาได้รวบรวมไว้แล้วนะคะแล้วเราไปขอข้อมูลตัวนั้นมาใช้อีกทีหนึ่งเราถือว่าเป็นข้อมูลทุติยภูมินะคะซึ่งรายละเอียดของตัวอย่างข้อมูลลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนของนักศึกษาอยู่แล้วนะคะก็ศึกษาเพิ่มเติมตัวอย่างจากตรงนั้นได้นะคะ ทีนี้การจะได้ข้อมูลมานะคะอย่างที่บอกเบื้องต้นเมื่อกี้ว่าถ้าเป็นลักษณะของข้อมูลปฐมภูมินะคะ เราจะต้องเก็บรวบรวมข้อมูลเองเนี่ยเราสามารถที่จะทำการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิได้สามวิธีด้วยกันนะคะหลักๆวิธีแรกก็คือการทำสัมมโนนะคะการทำสัมมโนเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทุกๆหน่วยเลยในประชากรที่เราสนใจศึกษานะคะคงเคยได้ยินคำว่าการทำสัมมโนประชากรนะคะโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติอยู่แล้วนะคะ อีกวิธีหนึ่งในการเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมินะคะก็คือการสำรวจด้วยตัวอย่างลักษณะนี้จะทำในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลจากทุกหน่วยประชากรได้นะคะเราเลยต้องทำการสุ่มตัวอย่างนะคะแค่บางส่วนเดี๋ยวในหัวข้อถัดไปเนี่ยก็จะได้พูดถึงวิธีการสุ่มตัวอย่างนะคะ ลักษณะที่สามนะคะข้อมูลอาจจะได้มาจากการทดลองนะคะอย่างเช่นพวกการทดลองเปรียบเทียบนะคะปริมาณผลผลิตของพันธุ์ข้าวในสี่สายพันธุ์นะคะบางครั้งการรวบรวมข้อมูลเชิงสถิติเนี่ยอาจจะต้องใช้การทดลองนะคะมาช่วย นะ ทีนี้เมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะคะเมื่อเรามีข้อมูลแล้ว ถ้าเราต้องการจะนำข้อมูลนั้นนะคะมาทำการวิเคราะห์นะคะในเชิงสถิติเนี่ย เราจะต้องรู้จักความหมายของคำว่าสถิติก่อนนะคะความหมายแรกของสถิติเนี่ยสถิติคือข้อมูลนะคะหรือตัวเลขใช่ไหมคะที่แสดงถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราสนใจศึกษานะคะอย่างเช่นสถิติการส่งออกเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะคะสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะในถนนหนทางหรือว่าเป็นตัวเลขที่แสดงอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะคะพวกนี้หมายถึงข้อมูลหรือตัวเลขนะคะซึ่งเป็นความหมายแรกของคำว่าสถิตินะอีกความหมายหนึ่งนะคะสถิติเนี่ยหมายถึงวิชาหรือว่าเป็นศาสตร์ที่ที่ว่าด้วยการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะการนำเสนอข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลรวมถึงการแปลผลของข้อมูลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นความหมายของสถิติเนี่ยมีมีสองลักษณะ นะคะ ซึ่งก่อนที่จะไปทำการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิติได้นะคะเราจะต้องรู้จัก ความหมายของคำศัพท์พื้นฐานนะคะที่ที่จะใช้ คำศัพท์คำแรกที่นักศึกษาควรจะต้องรู้จักนะคะก็คือคำว่าประชากรนะคะคำว่าประชากรในที่นี้นะคะไม่ได้หมายถึงคนเพียงอย่างเดียวนะคะในทางสถิติเนี่ยประชากรหรือคำว่า population เนี่ยหมายถึงกลุ่มของสิ่งต่างๆทั้งหมดนะคะที่เราสนใจศึกษาซึ่งในประชากรอาจจะเป็นคนนะคะหรือเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของหรือเป็นเหตุการณ์อะไรต่างๆก็ได้นะคะ ต่อไปคำว่าตัวอย่างนะคะหรือ sample ตัวอย่างเนี่ยหมายถึงส่วนหนึ่งของประชากร ก็คือในบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลทั้งหมดจากประชากรได้ เพราะว่าบางทีประชากรอาจจะมีขนาดใหญ่มากเกินไป สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะสุ่มนะคะ สุ่มตัวอย่าง เพราะฉะนั้นคำว่าตัวอย่างเนี่ยก็จะหมายถึงส่วนหนึ่งของประชากรนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นตัวแทนของประชากรชุดนั้นๆนะคะ ตัวอย่างก็จะได้มาจากการสุ่ม คำต่อไปก็คือคำว่าพารามิเตอร์นะคะพารามิเตอร์หมายถึงค่าตัวเลขที่ใช้อธิบายลักษณะของข้อมูลประชากรนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงความหมายของคำว่าประชากรไปแล้ว ทีนี้เมื่อเราเก็บสามารถจะเก็บข้อมูลจากทุกๆหน่วยของประชากรได้นะคะ ค่าตัวเลขที่แสดงลักษณะของประชากรตัวนั้นนะคะ เราเรียกว่าเป็นค่าพารามิเตอร์ ซึ่งก็ได้แก่ค่าเฉลี่ยประชากรนะคะ หรือสัญลักษณ์ก็คือมิวนะคะ ตัวมิวที่อยู่ในวงเล็บตัวนี้นะคะ และ ตัวพารามิเตอร์ค่าอื่นๆนะคะ อย่างเช่นพวกความแปรปรวนประชากรนะคะ สัญลักษณ์คือซิกมากำลังสอง และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะของประชากรนะคะ สัญลักษณ์ก็คือซิกมา อีกคำหนึ่งค่ะก็คือคำว่าค่าสถิตินะคะ เมื่อเรามีการสุ่มตัวอย่างนะคะ แล้วก็ข้อมูลนะคะ หรือค่าตัวเลขสำคัญที่เราได้มาจากกลุ่มตัวอย่างเนี่ย มันเรียกมันถูกเรียกว่าเป็นค่าสถิตินะคะ เพราะฉะนั้นค่าสถิติหมายถึงค่าตัวเลขที่ใช้อธิบายลักษณะต่างๆของข้อมูลนะคะ อย่างเช่นค่าเฉลี่ยของตัวอย่างนะคะ สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ x bar นะคะ ความแปรปรวนตัวอย่าง หรือว่าเป็นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างนะคะ นี่เป็นความหมายของคำศัพท์สำคัญนะคะที่ที่นักศึกษาควรจะต้องทราบนะคะในในในเชิงสถิติ ทีนี้สถิติเนี่ยนะคะ ในเชิงที่เป็นวิชาเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทย่อยๆนะคะ ก็คือสถิติพรรณนาและสถิติอนุมานนะคะ สถิติพรรณนาเป็นวิธีการเชิงสถิตินะคะที่ใช้ในการวางแผนเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นการบรรยายลักษณะเบื้องต้นของข้อมูลนะคะ รวมถึงการ คำนวณค่าสถิติพื้นฐานนะคะที่ใช้ในการอธิบายลักษณะของข้อมูล ก็ถือว่าเป็นสถิติเบื้องต้นนะคะ สถิติเชิงพรรณนาเนี่ย นะคะยังไม่ได้มีการใช้ความน่าจะเป็นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อีกลักษณะหนึ่งของสถิติก็คือสถิติเชิงอนุมานนะคะ อันนี้จะเป็นสถิติที่ถือว่าเป็นขั้นสูงขึ้นไป ก็คือเป็นวิธีการเชิงสถิติที่ว่าด้วยการวิเคราะห์ข้อมูลจากตัวอย่างอะค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากร แล้วเราจะนำข้อมูลจากตัวอย่างที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากรตัวนั้นเนี่ยไปสรุปถึงลักษณะของประชากรโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยสถิติในส่วนของเนี้ยในส่วนของการอนุมานเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับทฤษฎีของความน่าจะเป็นด้วยนะคะ ก็ถือเป็นประเภทของสถิติสองประเภทนะคะ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้นะคะในในในหน่วยนี้ด้วยทั้งสองประเภทนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลแล้วนะคะ เมื่อเรามีข้อมูลแล้วเนี่ย สิ่งที่นิยมทำนะคะ เบื้องต้นเลยก็คือการนำเสนอข้อมูลนะคะ ในเชิงสถิติเนี่ยนะคะ การนำเสนอข้อมูลเนี่ยมีสองรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบแรกก็คือเป็นการนำเสนอข้อมูลอย่างไม่มีแบบแผนนะคะ อะไรบ้างที่เป็นการนำเสนอข้อมูลอย่างไม่มีแบบแผนก็อย่างเช่น หนึ่ง การนำเสนอข้อมูลในรูปบทความ อันนี้พวกเราคงจะคุ้นเคยนะคะ อ่า อย่างเช่นพวกบทความในหนังสือพิมพ์นะคะ หรือบทบทความใน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะไรพวกนี้นะคะ ลักษณะที่สองเป็นการนำเสนอ ข้อมูลในรูปของบทความกึ่งตารางนะคะ ก็คืออาจจะมีบทความด้วยแล้วก็มีตัวตารางนะคะ ที่สอดแทรกเข้าไปในบทความนั้นเพื่อให้เห็นความชัดเจนของข้อมูลมากขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบมีอย่างมีแบบแผนนะคะ การนำเสนอข้อมูลอย่างมีแบบแผนเนี่ยก็ได้แก่การนำเสนอข้อมูลในรูปตารางนะคะ นำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมิแท่ง แผนภูมิเส้นนะคะ แผนภูมิวงกลมนะคะ แผนภูมิรูปภาพ หรือว่าอาจจะเป็นแผนที่สถิตินะคะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลอย่างมีแบบแผนเนี่ย ให้นักศึกษาสังเกตจากตัวอย่างนะคะ ที่ ที่ ที่อยู่ในหนังสือที่เป็นคู่มือของชุดวิชานะคะ ก็จะเข้าใจลักษณะการนำเสนอข้อมูลแบบต่างๆนะคะ ได้ชัดเจนขึ้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญนะคะ เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงสถิติก็คือในเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะขออธิบายส่วนที่เป็นความน่าจะเป็นเบื้องต้นก่อนนะคะ ความรู้ทางสถิติเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ในการตัดสินปัญหานะคะ เกี่ยวกับ เหตุการณ์นะคะ หรือสถานการณ์ต่างๆที่มันมีความไม่แน่นอนได้ โดยอาศัยหลักการของความน่าจะเป็นนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการพยากรณ์ปริมาณผลผลิตทางการเกษตรในอีกสองปีข้างหน้านะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ ความรู้เบื้องต้นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับความน่าจะเป็นเข้ามามีเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะคะ หรือจะเป็นการควบคุมกระบวนการการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมให้มีคุณภาพนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ที่ความน่าจะเป็นคืออะไรนะคะ ความน่าจะเป็นคือ โอกาสนะคะที่เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นนะคะ ความน่าจะเป็นคือโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งจะเกิดขึ้น อย่างเช่น เราพูดถึงโอกาสที่พรุ่งนี้ฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือจะพูดถึงความน่าจะเป็นที่ราคาส้มที่ขายอยู่ในท้องตลาดจะสูงขึ้นในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ความน่าจะเป็นเนี่ยจะถูก แทนอยู่ในรูปของตัวเลขนะคะ ในรูปของตัวเลข ซึ่งเราสามารถที่จะคำนวณหาความน่าจะเป็นเบื้องต้นของเหตุการณ์ต่างๆได้นะคะ โดยใช้สูตรนะคะ ดังต่อไปนี้ สมมุติว่าเราให้ A นะคะ แทนเหตุการณ์ใดๆนะคะ ที่เราสนใจ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A นะคะ จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ พี เอ นะคะ P ตัวนี้ก็คือมาจากคำว่า probability นะคะ สัญลักษณ์ พี เอ ที่แทนความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A นะคะสามารถที่จะคำนวณหาได้จาก เอ็น เอ นะคะหารด้วย เอ็น เอส ซึ่ง เอ็น เอ นะคะก็คือจำนวนจุด นะคะจุดตัวอย่างของเหตุการณ์ A ก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจนะคะหารด้วย เอ็น เอส ก็คือจำนวนจุดตัวอย่างของปริภูมิตัวอย่างนะคะคำว่าปริภูมิตัวอย่างเนี่ยมีรายละเอียดอยู่ในหนังสือคู่มือแล้วนะคะปริปริภูมิตัวอย่างเนี่ยหมายถึง ผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะที่เป็นไปได้จากจากการทดลองนะคะนี่ก็ให้นักศึกษาลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะความหมายของปริภูมิตัวอย่างแล้วก็ความหมายของเหตุการณ์นะคะ นี่มาดูตัวอย่างในการคำนวณความน่าจะเป็นนะคะเบื้องต้นนะคะอย่างง่ายๆ นะคะอย่างเช่นเราทดลองนะคะโยนเหรียญที่เที่ยงตรงนะคะสามเหรียญหนึ่งครั้งนะคะเหรียญก็คือเหรียญที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะทีนี้เหรียญเนี่ยหนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะมีสองหน้าถูกต้องไหมคะมีหัวกับก้อยนะคะในที่นี้สัญลักษณ์เนี่ยนะคะจะใช้เป็น H และ T นะคะ H เนี่ยก็จะมาจาก head ก็คือแทนแทนลักษณะที่เหรียญขึ้นหัวนะคะแล้ว T เนี่ยก็จะเป็นมาจากคำว่า tail นะคะซึ่งจะแทนแปลว่าเหรียญขึ้นก้อยนะคะใช้สัญลักษณ์ เอช ที เพราะฉะนั้นในที่นี้นะคะปริภูมิตัวอย่างของการทดลองโยนเหรียญสามเหรียญหนึ่งครั้งนะคะปริภูมิตัวอย่างจะเขียนแทนในรูปของเซตนะคะก็คือเป็นเซต S นะคะเท่ากับ เอช เอช เอส นะคะ เอช เอช ที นะคะไปเรื่อยจนถึง ที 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 นะคะ ความหมายของปริภูมิตัวอย่างคืออะไรตัวนี้ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้อะค่ะจากการโยนเหรียญนะคะสามเหรียญหนึ่งครั้งนะคะและตัวจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะคะ เอ็น เอส จะมีค่าเท่ากับแปด นะคะทีนี้เราสนใจจะหาความน่าจะเป็นของอะไรเราสนใจจะหาความน่าจะเป็นที่เหรียญขึ้นหัวสองครั้งถูกไหมคะแล้วก็ขึ้นก้อยหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นจากตัวปริภูมิตัวอย่างเนี่ยนะคะเราก็จะเลือกเป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจออกมาแทนด้วยเซต A นะคะเซต A ก็จะประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมดสามเหตุการณ์ด้วยกันนะคะก็คือ head head tail นะคะ head tail head แล้วก็ tail head head ถูกไหมคะเป็นเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวสองเหรียญแล้วก็ขึ้นก้อยหนึ่งเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นสรุปเป็นจำนวนสมาชิกของเซต A ได้หรือ เอ็น เอ ได้เท่ากับสามนะคะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A นะคะ พี เอ หรือความน่าจะเป็นที่เหรียญจะขึ้นหัวสอง เหรียญแล้วก็ขึ้นก้อยหนึ่งเหรียญจากการทดลองโยนเหรียญที่เที่ยงตรงสามเหรียญหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็น เอ หารด้วย เอ็น เอส นะคะก็คือเท่ากับสามส่วนแปดนั่นเองนะคะนี้ในในคู่มือของนักศึกษานะคะก็จะมีตัวอย่างการหาความน่าจะเป็นนะคะอื่นๆอีกก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะจากตรงนั้น นะ ทีนี้ อีกหัวข้อหนึ่งที่จะพูดถึงนะคะในส่วนของความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสถิติก็คือในเรื่องของการสุ่มตัวอย่างนะคะ การสุ่มตัวอย่างนะคะจะเกิดขึ้นในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลจากทุกๆหน่วยของประชากรได้นะคะอย่างเช่นเราสนใจจะศึกษารายได้นะคะของประชากรไทยทั้งหมดนะคะทุกคนเราจะเห็นเห็นว่าประชากรของประเทศไทยเนี่ยมันมีจำนวนเยอะถูกไหมคะการที่เราจะไปเก็บข้อมูลจากทุกๆหน่วยของประชากรก็คือเก็บข้อมูลรายได้จากประชากรทุกๆคนในประเทศเนี่ยมันทำได้ยากนะคะกว่าจะเก็บคนแรกจนถึงคนสุดท้ายครบเนี่ยบางทีข้อมูลของคนแรกที่เราได้มาเนี่ยนะคะมันอาจจะล้าหลังไปแล้วแล้วก็ต้องเสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงนะเพราะฉะนั้นก็เลยมีการสุ่มตัวอย่างนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะฉะนั้นการสุ่มตัวอย่างก็คือการเลือกหน่วยตัวอย่างนะคะเลือกหน่วยตัวอย่างหรือเลือกส่วนหนึ่งจากกลุ่มประชากรขึ้นมานะคะเพื่อที่จะนำมาศึกษา การสุ่มตัวอย่างเนี่ยนะคะในทางสถิติเนี่ยมีสองลักษณะนะคะลักษณะแรกก็คือเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นกับอีกลักษณะหนึ่งคือการสุ่มตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็นนะคะ การสุ่มตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นนะคะก็มีสามวิธีย่อยๆด้วยกันนะคะได้แก่หนึ่งการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจงนะคะเป็นยังไงก็คือเราเจาะจงเลือกเลยว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะจะมาเป็นตัวอย่างของเรานะ สองเป็นการสุ่มตัวอย่างตามสะดวกหรือว่าการสุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญนะคะลักษณะนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ เราต้องการที่จะให้คนที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเราเลือกคนนั้นมาเป็นตัวอย่างเลยนะคะเป็นการสุ่มตัวอย่างโดยสะดวกหรือการสุ่มตัวอย่างแบบบังเอิญนะคะลักษณะที่สามเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบโควต้า นะคะซึ่ง ตัวอย่างของการสุ่มตัวอย่างแบบโควต้าเนี่ยนักศึกษาลองอดูนะคะตัวอย่างที่ให้ไว้ในในคู่มือนะคะในหนังสือ อีกลักษณะหนึ่งเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็นนะคะ ซึ่งส่วนนี้จะมีค่าความน่าจะเป็นนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นเป็นการสุ่มตัวอย่างแบบง่ายนะคะการสุ่มตัวอย่างแบบมีระบบการสุ่มตัวอย่างแบบชั้นภูมินะคะหรือว่าการสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่มแล้วก็การสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนนะคะตัวอย่างก็จะมีอยู่แล้วในในหนังสือคู่มือของนักศึกษานะคะ ต่อไปมาดูส่วนที่สองนะคะส่วนที่เป็นสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลกันบ้างนะคะ อ่าอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะเบื้องต้นว่าสถิติเนี่ยเรามีสองส่วนนะคะส่วนที่เป็นสถิติเชิงพรรณนากับสถิติเชิงอนุมานนะคะ เริ่มส่วนแรกก่อนนะคะสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนของสถิติพรรณนาเนี่ยนะคะก็เป็นลักษณะการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ การนำเสนอข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลอย่างง่ายนะคะ สถิติเชิงพรรณนาเป็นสถิติที่ใช้ในการอธิบายลักษณะของข้อมูลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะที่ต้องการศึกษา นะ สถิติเชิงพรรณนาอย่างแรกที่นักศึกษาควรจะต้องรู้จักนะคะก็เป็นการแจกแจงความถี่ของข้อมูล สังเกตตัวอย่างนะคะที่ให้ไว้ตรงนี้นะคะนี่เป็นข้อมูลที่แสดงราคาขายปลีกส้มนะคะหน่วยเป็นบาทต่อต่อกิโลกรัมนะคะของร้านขายผลไม้ห้าสิบร้านนะคะก็คือหมายถึงว่ามีการไปสำรวจข้อมูลจากร้านขายผลไม้แต่ละร้านว่าแต่ละร้านเนี่ยเขาขายส้มเนี่ยในราคาเท่าไหร่บ้างนะคะก็ได้ข้อมูลออกมาจากลักษณะข้อมูลที่เขียนอยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นข้อมูลดิบนะคะที่ยังไม่ได้มีการ จัดรูปแบบข้อมูลอะไรใดๆซึ่งค่อนข้างจะดูยากนะคะเพราะเป็นตัวเลขที่เขียนเรียงกันนะคะการแจกแจงความถี่ของข้อมูลก็จะช่วยให้เรา เห็นลักษณะข้อมูลเนี่ยนะคะได้ง่ายขึ้นในที่นี้เรานำข้อมูลมาจัดเป็นอันตรภาคชั้นนะคะตั้งแต่ชั้นอันตรภาคชั้นแรกก็คือราคาตั้งแต่ สิบสองถึงสิบสี่ บาทใช่ไหมคะชั้นที่สองก็จะเป็น สิบห้าถึงสิบเจ็ด บาทไปเรื่อยๆจนถึงชั้นสุดท้ายก็คือราคา ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก บาทซึ่งตัวอันตรภาคชั้นเนี่ยจะครอบคลุมราคาต่ำสุดและราคาสูงสุดของส้มอยู่แล้วนะคะและจะสังเกตเห็นคอลัมน์ที่สามนะคะในตารางทางขวามือเป็นช่องความถี่นะคะก็เป็นช่องที่บอกให้เราทราบว่าในแต่ละชั้นนะคะมีความถี่ของข้อมูลเท่ากับเท่าไหร่หรือง่ายๆก็คือ มีส้มนะคะที่ราคาขายอยู่ที่ สิบสอง บาทถึง สิบสี่ บาทเนี่ยอยู่ เจ็ด ร้านค้าถูกไหมคะสำหรับความถี่ตัวแรกที่เป็น เจ็ด ต่อไปความถี่ตัวสองตัวที่สองที่เป็น ยี่สิบแปดเนี่ยนะคะก็หมายถึงว่าจะมีร้านค้าอยู่ ยี่สิบแปด ร้านนะคะที่ขายส้มอยู่ในราคา สิบห้า บาทถึง สิบเจ็ด บาทนะคะ นี่ก็คือเป็นการสรุปลักษณะของข้อมูลเบื้องต้นโดยใช้ตารางแจกแจงความถี่นะคะจะสังเกตเห็นว่าในตารางแจกแจงความถี่เนี่ยอาจจะมีการหาส่วนประกอบอื่นๆเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นขอบล่างขอบบนนะคะความถี่สะสมความถี่สัมพัทธ์แล้วก็แล้วก็ร้อยละของความถี่สัมพัทธ์นะคะซึ่ง คอลัมน์ที่หาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นการแสดงลักษณะของข้อมูลนะคะในอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อสามารถที่จะสรุปลักษณะของข้อมูลนั้นๆได้นะคะ นี้ส่วนต่อไปนะคะของสถิติเชิงพรรณนาเนี่ยก็จะเป็นการวัดตำแหน่งของข้อมูลนะคะตำแหน่งของข้อมูลเนี่ยสามารถที่จะวัดได้สามลักษณะคือ percentile decile แล้วก็ quartile นะคะ percentile เป็นค่าที่แสดงตำแหน่งของข้อมูลนะคะเมื่อเราเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากแล้วหรืออาจจะเรียงจากมากไปน้อยก็ได้นะคะโดยข้อมูลจะถูกแบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนจะคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะของข้อมูลทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาเราหา percentile เนี่ยก็จะมี percentile ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง เก้าสิบเก้า นะคะตัวอย่างจะมีอยู่แล้วใน หนังสือคู่มือนะคะ ตัววัดตำแหน่งตัวที่สองก็คือ decile decile เป็นค่าที่แสดงตำแหน่งของข้อมูลนะคะ ที่เรียงลำดับแล้วจากน้อยไปมากและข้อมูลจะถูกแบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกันโดยแต่ละส่วนก็คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของข้อมูลทั้งหมด และตัวสุดท้ายคือ quartile นะคะ quartile ก็เป็นค่าที่แสดงตำแหน่งของข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะเมื่อเราเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปมากแล้วแต่ quartile เนี่ยจะเป็นลักษณะของการแบ่งข้อมูลออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันโดยที่แต่ละส่วนก็จะคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นการวัดตำแหน่งของข้อมูลทำได้สามลักษณะคือวัดจาก percentile decile หรือว่า quartile นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะสถิติเชิงพรรณนานะคะอีกลักษณะหนึ่งที่จะต้องรู้จักก็คือการวัดค่าแนวโน้มสู่ส่วนกลางนะคะการวัดค่าแนวโน้มสู่ส่วนกลางเนี่ยจะมีค่าที่สำคัญสำคัญที่นิยมวัดอยู่สามค่าด้วยกันก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานและฐานนิยมนะคะ เราวัดค่าแนวโน้มสู่ส่วนกลางเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มี ค่าเพียงหนึ่งค่านะคะที่จะใช้ในการอธิบายลักษณะของข้อมูลชุดนั้นนะคะ ตัวแรกนะคะคือค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือ mean นะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยเป็นการหาค่ากลางที่นิยมใช้มากที่สุดนะคะค่าเฉลี่ยเลขคณิตจะคำนวณจากการนำค่าของข้อมูลทุกค่ามารวมกันแล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่ยกมาให้ดูอันนี้เป็นความสูงของนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนนะคะ เราจะต้องการหาค่าเฉลี่ยของความสูงของนักฟุตบอลทีมชาติไทยก็หาได้จากการนำความสูงทุกๆค่านะคะมาบวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวนนักฟุตบอลก็คือสิบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวเลขมาหนึ่งค่าคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า เซนติเมตรซึ่งถือเป็น ความสูงโดยเฉลี่ยของนักฟุตบอลทีมชาตินะคะก็ได้ข้อมูลมาหนึ่งค่าที่เป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนี้ ต่อไปนะคะมัธยฐานค่ะมัธยฐานก็เป็นค่าตัวเลขที่ใช้เป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนั้นๆเช่นเดียวกันนะคะมัธยฐานเนี่ย คือค่าของข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางนะคะเมื่อเราได้เรียงข้อมูลจากน้อยไปมากหรือเรียงจากมากไปน้อยเรียบร้อยแล้วข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกลางนะคะจะเป็นค่ามัธยฐานนะคะก็ ดูจากตัวอย่างตัวนี้นะคะเป็นปริมาณข้าวเปลือกนะคะของชาวนาเจ็ดคนในจังหวัดสุพรรณบุรีอยากจะหามัธยฐานของปริมาณข้าวเปลือกก็ทำได้โดยการนำข้อมูลนะคะ ผลผลิตข้าวเปลือกเนี่ยมาเรียงลำดับในที่เรียงลำดับจากน้อยไปมากแล้วเราจะเห็นว่าตัวที่อยู่กึ่งกลางนะคะก็คือตัว แปดร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัมนะคะเพราะฉะนั้นมัธยฐานของปริมาณผลผลิตข้าวเปลือกของชาวนานะคะก็จะอยู่ที่ แปดร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัมต่อไร่นั่นเองนะคะ อีกค่าหนึ่งเป็นฐานนิยมนะคะฐานนิยมเป็นค่าที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดหรือซ้ำที่สุดในข้อมูลชุดนั้นนะคะลักษณะพิเศษของฐานนิยมอย่างหนึ่งคือสามารถที่จะใช้ได้ทั้งกับข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ อย่างเช่นข้อมูลชุดแรกนะคะสังเกตว่า หก เจ็ด แปด สิบ สิบสอง ห้า ยี่สิบเนี่ยข้อมูลชุดแรกเนี่ยไม่มีข้อมูลชุดไหนที่เกิดขึ้นซ้ำกันเลยเราถือว่าข้อมูลชุดแรกเนี่ยไม่มีฐานนิยมนะคะข้อมูลชุดต่อไปนะคะสังเกตว่าจะมีสี่นะคะที่ซ้ำอยู่สามตัวเราถือว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้เป็นสี่ และข้อมูลชุดที่สามมีสองและห้าเห็นไหมคะที่ซ้ำเท่ากันเพราะฉะนั้นฐานนิยมก็คือสองและห้านั่นหมายความว่าฐานนิยมเนี่ยอาจจะมีนะคะหนึ่งค่าหรือมีหลายค่าหรือไม่มีก็ได้สำหรับข้อมูลชุดหนึ่งหนึ่งนะคะอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของฐานนิยมสามารถจะใช้ได้ ทั้งกับข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงคุณภาพ ทีนี้ค่าที่นอกเหนือจากตัววัด แนวโน้มสู่ส่วนกลางค่าเฉลี่ยเลขคณิตมัธยฐานฐานนิยมแล้วเนี่ยนะคะเรายังมีตัวสถิติที่ใช้ในการวัดการกระจายของข้อมูลด้วยนะคะคือเรามักจะวัดแนวโน้มสู่ส่วนกลางและมักที่จะวัดค่ากระจายของข้อมูลเนี่ยไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อที่ดูลักษณะของข้อมูลหรือเพื่อที่จะสรุปลักษณะของข้อมูลชุดหนึ่งหนึ่งนะคะค่าที่นิยมใช้นะคะในการวัดการกระจายของข้อมูลก็ได้แก่พิสัยนะคะพิสัยเนี่ยคำนวณได้ไม่ยากค่ะมาจากค่าสูงสุดลบค่าต่ำสุดนะคะจากตัวอย่างที่ที่ให้ไว้แล้วก็มีตัวอย่างเพิ่มเติมในหนังสือนะคะอีกตัวหนึ่งจะเป็นความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะซึ่งการคำนวณเนี่ยก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะมากกว่ามากกว่าการคำนวณพิสัยซึ่งสูตรที่ใช้ในการคำนวณความแปรปรวนและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ยนะคะนักศึกษาสามารถที่จะ ศึกษาได้เพิ่มเติมนะคะจากคู่มือนะคะแล้วก็มีตัวอย่างให้ในนั้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ในส่วนนี้นะคะก็อาจจะขอจบการบรรยายนะคะเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนื้อหาเพิ่มเติมนักศึกษาสามารถที่จะศึกษาได้จากในหนังสือนะคะแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดที่อยู่ในแต่ละหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะสวัสดีค่ะ